ใครจะไปคิดว่าอดีตนายกรัฐมนตรีจากนามสกุลชินวัตรถึง2คนไม่ว่าจะเป็นทักษิณชินวัตรและยิ่งลักษณ์ชินวัตรจะต้องควักเงินมาชดใช้ให้กับประเทศไทยรวมกันมากกว่า 56,000 ล้านบาทแบ่งเป็นคดียึดทรัพย์ในศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองประมาณ 46,373 ล้านบาทจากกรณีผลประโยชน์ทับซ้อนและคดีรับจำนำข้าวของยิ่งลักษณ์ในศาลปกครองสูงสุดประมาณ 10,028 ล้านบาทโดยคดีล่าสุดของยิ่งลักษณ์นั้นศาลปกครองสูงสุดให้เหตุผลว่าเนื่องจากนางสาวยิ่งลักษณ์ซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีและประธานกรรมการนโยบายข้าวแห่งชาติไม่ได้ติดตามการระบายอย่างเต็มความสามารถและใกล้ชิดและเข้าร่วมประชุมคณะกรรมการเพียงครั้งเดียวและตลอดการดำเนินโครงการมีหนังสือทักท้วงและมีข้อเสนอแนะจากสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินว่าโครงการมีการทุจริตขอให้ยกเลิกโครงการดังกล่าวแต่ก็ยังดำเนินโครงการต่อพฤติการดังกล่าวจึงเห็นได้ว่ายังคงละเว้นเพิกเฉยและไม่ติดตามให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องรายงานผลความเสียหายให้ทราบเพื่อป้องกันปัญหาซึ่งโดยวิสัยเมื่อรับทราบว่ามีความเสียหายเกิดขึ้นควรติดตามตรวจสอบอย่างใกล้ชิดแต่ไม่ได้ดำเนินการจนทำให้เกิดเหตุทุจริตส่งผลให้การระบายข้าวไม่ทันต้องนำมาเก็บไว้และเกิดการเน่าเสียพฤติการของนางสาวยิ่งลักษณ์จึงเป็นการประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงที่ต้องรับผิดทางละเมิดต่อกระทรวงการคลังสำหรับคดีนี้แม้ว่าจะเป็นการพิจารณาโดยศาลปกครองสูงสุดแล้วแต่ก็ยังไม่เป็นที่สิ้นสุดเสียทีเดียวเพราะถ้าดูจากพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองและวิธีพิจารณาคดีปกครองพ.ศ. 2542 ยังมีอีกช่องทางให้ดิ้นรนอยู่ที่เรียกว่าการขอให้พิจารณาคดีใหม่ตามมาตรา 75 โดยการดำเนินการเช่นนั้นต้องเข้าเงื่อนไขข้อใดข้อหนึ่งดังต่อไปนี้ 1. ศาลปกครองฟังข้อเท็จจริงผิดพลาดหรือมีพยานหลักฐานใหม่อันอาจทำให้ข้อเท็จจริงที่ฟังเป็นข้อยุติแล้วนั้นเปลี่ยนแปลงไปในสาระสำคัญ 2. คู่กรณีที่แท้จริงหรือบุคคลภายนอกนั้นไม่ได้เข้ามาในการดำเนินกระบวนการพิจารณาคดีหรือได้เข้ามาแล้วแต่ถูกตัดโอกาสโดยไม่เป็นธรรมในการมีส่วนร่วมในการดำเนินกระบวนการพิจารณา 3. มีข้อบกพร่องสำคัญในกระบวนการพิจารณาพิพากษาที่ทำให้ผลของคดีไม่มีความยุติธรรม 4. คำพิพากษาหรือคำสั่งนั้นได้ทำขึ้นโดยอาศัยข้อเท็จจริงหรือข้อกฎหมายใดและต่อมาข้อเท็จจริงหรือข้อกฎหมายนั้นเปลี่ยนแปลงไปในสาระสำคัญซึ่งทำให้ผลแห่งคำพิพากษาหรือคำสั่งขัดกับกฎหมายที่ใช้บังคับอยู่ในขณะนั้น นอกจากนี้การยื่นคำขอให้กระทำได้เฉพาะเมื่อคู่กรณีหรือบุคคลภายนอกไม่ทราบถึงเหตุนั้นในการพิจารณาคดี โดยมิใช่ความผิดของผู้นั้นและการยื่นคำขอให้พิจารณาพิพากษาใหม่ต้องกระทำภายใน 90 วันนับแต่วันที่ผู้นั้นได้รู้หรือควรรู้ถึงเหตุซึ่งอาจขอให้พิจารณาพิพากษาหรือมีคำสั่งใหม่ได้แต่ไม่เกิน 5 ปีนับแต่ศาลปกครองได้มีคำพิพากษาหรือคำสั่งชี้ขาดอย่างไรก็ตามแม้ตามข้อกฎหมายจะพอทำให้ยิ่งลักษณ์มีโอกาสฮึดสู้อีกครั้งก็จริงแต่ในทางปฏิบัติถือว่ายากเหมือนเข็นครกขึ้นภูเขาเลยทีเดียวเพราะที่คดีมาถึงการพิจารณาในชั้นศาลปกครองสูงสุดย่อมเป็นที่รู้กันว่าทั้งฝ่ายผู้ฟ้องคดีหรือกระทรวงการคลังและยิ่งลักษณ์ในฐานะผู้ถูกฟ้องคดีย่อมงัดทุกข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายหักล้างกันมาแล้ว ดังนั้นหากยิ่งลักษณ์จะอาศัยช่องทางตามมาตรา 75 ก็ต้องพลิกตำราอ่านกฎหมายปกครองตั้งแต่หน้าแรกกันเลยทีเดียวถ้าถึงที่สุดแล้วการพิจารณาคดีใหม่ไม่เกิดขึ้นกระบวนการต่อไปจะเป็นขั้นตอนของการบังคับตามคำพิพากษาโดยจะอาศัยอำนาจตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองและวิธีพิจารณาคดีปกครองพ.ศ. 2542 และระเบียบของที่ประชุมใหญ่ตุลาการในศาลปกครองสูงสุดว่าด้วยวิธีพิจารณาคดีปกครองพ.ศ. 2543 เพื่อดำเนินการยึดอายัดทรัพย์และขายทอดตลาดต่อไปซึ่งมีกระบวนการและขั้นตอนที่ใช้เวลาอีกพอสมควร อย่างไรก็ตามขั้นตอนกฎหมายที่ยังพอมีหนทางต่อสู้ได้อยู่ก็ต้องรอดูกันต่อไปแต่สำหรับในแง่มุมทางการเมืองแล้วต้องยอมรับว่าจากสิ่งที่เกิดขึ้นมีผลต่อการเมืองไม่มากก็น้อยโดยเฉพาะอย่างยิ่งโอกาสที่จะเดินทางกลับประเทศไทยของยิ่งลักษณ์ก่อนหน้านี้ทักษิณพยายามส่งสัญญาณมาตลอดว่าอยากให้น้องสาวกลับมาอยู่ที่ประเทศไทยด้วยกันประกอบกับท่าทีของรัฐบาลในการพยายามฟอกขาวให้กับโครงการรับจำนำข้าวเช่นการกินข้าวครั้งเก่าข้ามทศวรรษต่อหน้าสาธารณะซึ่งประสงค์ต้องการชี้ให้เห็นว่าข้าวในโครงการรับจำนำข้าวไม่ได้รับความเสียหายแต่สุดท้ายแผนการนี้ก็ต้องพับไปเพราะสถานการณ์ทางการเมืองเปลี่ยนไปในทิศทางที่ไม่เป็นคุณแก่พรรคเพื่อไทยมาโดยตลอดดังจะเห็นได้จากทักษิณเริ่มมีคดีรายล้อมตัวมากขึ้นและยิ่งลักษณ์มาเจอคำพิพากษาของศาลปกครองสูงสุดด้วยแล้วโอกาสที่ยิ่งลักษณ์จะกลับประเทศไทยก็น้อยลงไปทุกทีแทบจะเรียกได้ว่าเป็นศูนย์ด้วยซ้ำไปดังนั้นเมื่ออดีตนายกตระกูลชินวัตรต่างมีชะตากรรมทางการเมืองที่สั่นคลอนเช่นนี้แล้วนายกรัฐมนตรีลำดับที่ 3 ของตระกูลนี้จะเป็นอย่างไรต่อไปนั้นเป็นเรื่องที่ต้องติดตามด้วยความระทึกใจอย่างยิ่งเพราะจนตรอกมากขึ้นไปทุกที